ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณวางใจได้ เรามุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ พร้อมวิเคราะห์เรื่องการใช้งานจริง สมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ และวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอ นั่นคือ Isuzu MPV 9 ที่นั่งรุ่นปี 2026 รถยนต์ที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของ Isuzu ในการเข้าสู่ตลาด MPV เต็มตัว โดยออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งการใช้งานของครอบครัวและธุรกิจขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคที่ผู้บริโภคต้องการรถยนต์ที่นั่งได้หลายคน ประหยัดน้ำมันและทนทานรถคันนี้จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามอง ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu MPV 9 ที่นั่งปี 2026 ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบ SUV เข้ากับความอเนกประสงค์ของ MPV อย่างลงตัวด้านข้างตัวรถดูสูงและทรงเหลี่ยม แสดงออกถึงจุดประสงค์ด้านการใช้งานได้อย่างชัดเจน ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดทรงตั้งโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ตรงกลางประตูหลังเส้นสายของตัวถังดูเรียบง่ายแต่มีมิติ พร้อมกับสปอยเลอร์และเสาอากาศแบบครีบฉลามช่วยเสริมความทันสมัย บานประตูสไลด์ทั้งสองด้านช่วยให้การขึ้นลงสะดวก เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือพื้นที่แคบ รูปลักษณ์โดยรวมได้รับแรงบันดาลใจจาก MUX และ D-Max ซึ่งสื่อถึงความแข็งแรงทนทานในแบบฉบับของ Isuzu ในด้านขุมพลังแม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Isuzu MPV รุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ Blue Power ขนาด 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทนทานและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการเดินทางระยะไกลหรือใช้งานหนัก โดยจะมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อพร้อมเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดแม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีเวอร์ชั่นไฟฟ้า แต่อนาคตก็อาจมีรุ่นไฮบริดเพิ่มเข้ามา จุดเด่นยังคงเป็นเรื่องของความคุ้มค่า การดูแลรักษาง่ายและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ภายในห้องโดยสาร Isuzu MPV รุ่นนี้เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบายเป็นหลัก สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 9 ที่นั่งกระจายอยู่ใน 3 แถวเบาะแต่ละตำแหน่งมีพื้นที่วางขาและไหล่กว้างขวาง หลังคาสูงช่วยให้รู้สึกไม่อึดอัด การจัดวางภายในมีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบที่นั่งตามการใช้งานได้อย่างสะดวก เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพดีพร้อมช่องเก็บของรอบคันแผงแดชบอร์ดมีความทันสมัยใกล้เคียงกับ MUX ติดตั้งหน้าจอ Infotainment กลางคอนโซลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าปัดดิจิทัลมีช่องเสียบ USB และช่องแอร์ในทุกแถวตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวในการเดินทางไกล ด้านเทคโนโลยีถือว่าครบครันพอสมควร โดยระบบความบันเทิงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในรุ่นท็อปอาจมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วและระบบเสียงคุณภาพสูงที่กระจายเสียงทั่วห้องโดยสาร ในเรื่องความปลอดภัย Isuzu ก็ให้ความสำคัญอย่างมาก โดยจะมีระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยรอบคันสำหรับรุ่นสูงสุดอาจมีระบบช่วยขับขี่ เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และกล้องมองหลังแบบ 360 องศา ความสามารถในการใช้งานคือจุดแข็งหลักของรถรุ่นนี้ การจัดวางที่นั่งแบบ 9 ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ รถรับส่งนักเรียนโรงแรม หรือใช้เป็นรถรับส่งสนามบินเบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้อย่างยืดหยุ่น ความสูงจากพื้นพอเหมาะช่วยให้ขึ้นลงง่ายโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุหรือเด็ก และถึงแม้จะใช้งานแบบบรรทุกเต็มพิกัด ก็ยังคงมีพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถในระดับใช้งานได้จริง ในด้านการขับขี่เบื้องต้นมีรายงานว่า Isuzu MPV รุ่นนี้ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและควบคุมง่าย พวงมาลัยถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานทั่วไป ไม่เน้นความสปอร์ตช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ควบคุมตัวรถได้มั่นคงแม้ในขณะโดยสารเต็มคันเสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดทอนอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลาย สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดใน Isuzu MPV 9 ที่นั่งคือการผสมผสานความทนทานแบบรถเพื่อการใช้งานเข้ากับความหรูหราและสะดวกสบายที่ผู้ใช้ยุคใหม่ต้องการ แม้จุดยืนหลักของ Isuzu คือความแข็งแรงและความคุ้มค่าแต่รถรุ่นนี้ก็แสดงให้เห็นถึงทิศทางใหม่ที่ใส่ใจต่อไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคมากขึ้น โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลาง และประเทศกำลังพัฒนาที่รถประเภทนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก ด้านราคาแม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่เชื่อได้ว่า Isuzu จะยังคงวางตำแหน่งให้รถรุ่นนี้มีความคุ้มค่าสูง ในระดับที่ผู้บริโภคทั่วไป หรือผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยไม่ลดทอน คุณภาพ หรือฟีเจอร์ที่จำเป็นโดยสรุปแล้ว Isuzu MPV 9 ที่นั่งรุ่นปี 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่ หรือรถที่ตอบโจทย์ธุรกิจขนส่งที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแรง ความกว้างขวาง ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่จำเป็นได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่ผู้ประกอบการหรือคนที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย รถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ในทุกมิติ